เมื่อกี้นี้ท่านได้นำเสนอไปว่าปีนี้เราน่าจะส่งออกทุเรียนได้ประมาณ 130,000 กว่าล้านใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือว่าขึ้นมาไม่เยอะจากปีที่ก่อนมานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ วันนี้เรามาที่นี่แล้ว นะครับ เราทราบอยู่แล้วว่าทุเรียนเป็นพืช เป็นผลไม้เศรษฐกิจหลักของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เราส่งออกปลายทางที่เราส่งออกเยอะที่สุดก็แน่นอนครับ คือประเทศจีนนะครับ ก็ คนจีนเองปัจจุบันทานทุเรียนอยู่เฉลี่ยต่อคนต่อปีก็มาแค่ 0.7 กิโล นะครับ คนไทยเองเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 5 กิโล นะครับ ก็คูณเข้าไปก็ 7 เท่าอ่ะนะครับ
หมายความว่าพอ คนเวียดนามเห็นว่าทุเรียนมีมูลค่าปุ๊บเวียดนามเลยยิ่งมาปลูกทุเรียนมากขึ้นแล้วเริ่มปลูกกาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพมีจริงแต่คู่แข่งก็มีเยอะตามไปด้วย เราก็ต้องดูแลชาวทุเรียนของเราอย่างมี road map อย่างมีวิธีคิดว่าในการที่จะทำให้ของเราเนี่ยสินค้าโดดเด่นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีสิ่งหลายสิ่งที่ทำได้อย่างเช่น เปลือกทุเรียนนะครับเพิ่มมูลค่าได้เยอะ สามารถเป็นกระดาษก็ได้ สามารถเป็นเชื้อเพลิงในการลม ปลาก็ได้ มีเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะครับเอาเปลือกทุเรียนไปหมักจุลินทรีย์จนกลายเป็นอาหารวัว ครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าได้นะครับเครื่องสำอางในยุโรปนะครับเอาสารต้านอนุมูลอิสระจากทุเรียนไปเพิ่มมูลค่า อันนี้คือวิธีคิดตั้งแต่ ต้นทางไปจนถึงปลายทาง การส่งออก การเพิ่มมูลค่า การให้ไอ้ by product นี้มีประโยชน์ เราต้องคิดเรื่องทุเรียนเรื่องอะไรเป็นระบบเป็นอย่างนี้ต่างหากชาวสวนถึงจะรอด คือเวลาเรานั่งเก้าอี้เก้าอี้ก็มีสี่ขาถ้าเก้าอี้มันมีอยู่ขาเดียวมันก็ล้มคราวนี้เนี่ยยุโรปเนี่ยเนเธอร์แลนด์ชี้เป้าให้เลย ว่ากำลังมีความต้องการมากสูงมาก ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยญี่ปุ่นนะครับก็เป็นอีกตลาดหนึงที่น่าสนใจ สิงคโปร์นะครับแล้วก็ไต้หวันที่พูดชื่อมาทั้งหมดนี้ มีความต้องการทุเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งนั้น แล้วประเทศไทยยังมี ส่วนแบ่งของการตลาดต่ำอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ชี้เป้าครับว่าในการที่จะกระจายความเสี่ยง ในเมื่อ เขามีน้ำหนักมากกว่าเรา เราก็ต้องสร้างน้ำหนักของเราเข้ามาทานเขา แล้วก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงออกไปได้ ก็จะทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น